ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1151 กระสอบทรายฝึกถูกส่งมาถึงหน้าประตู 1. ผู้เฒ่าซุนมารายงานตัวที่บ้านของจินจินตรงเวลาทุกวันและสอนวิชากังฟูให้จ่ายหวินเชิง ในตอนแรกผู้เฒ่าซุนก็รู้สึกลังเลและเริ่มดูมีความสุขมากหลังจากค้นพบพรสวรรค์ของจ่ายหวินเชิง นอกจากนี้เจียนหยุนโม่ยังส่งอุปกรณ์มาให้เขาตามข้อตกลง เดิมทีเขาก็อยากจะช่วยชายชราแต่ผู้เฒ่าซุนกลับปฏิเสธและเขาขอเพียงแค่วิธีจัดเตรียมจากเจียนหยุนโม่เท่านั้นและตัวเขาเองก็แบกมันกลับไปทำเอง ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ภูเขาร่างกายของใจหวินเพิ่งฟื้นตัวในอัตราความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า รอยแผลเป็นบนร่างกายของเจียนอีหลิงค่อยๆจางลง ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่อยู่ซีอันหยางเจียนหยุนโม่หลิวถึงและเวินเหยียนก็อารมณ์ดีเช่นกันแน่นอนการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหาร ในช่วงแรกอาหารของเจียนอีหลิงค่อนข้างจืดชืดและซุปใสก็มีน้ำน้อยส่วนใหญ่แล้วเพื่อดูแลกระเพาะที่บอบบางของใจหวินเชิง ในตอนนี้มีเนื้อสัตว์และอาหารอันโอชะจากภูเขาและทะเลอีกมากมาย แม้ว่าคุณจะสามารถทำอาหารมากกว่า10หรือ20จานต่อมื้อหนึ่งมื้อหากเป็นเรื่องปกติจะมีการรักษาที่ดีขนาดนี้ได้ยังไง เห็นได้ชัดว่าทุกคนล้วนตกตะลึงกับผลลัพธ์ของใจหวินเชิง เจียนอี้หลิงตั้งใจทำอาหารเพื่อให้จ่ายหวินเชิงเพิ่มน้ำหนักเลยเปลี่ยนวิธีการทำอาหารที่หลากหลาย ส่งผลให้น้ำหนักของใจหวินเชิงกลับมาและคนอื่นๆก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่น้อย จินเฟิงได้ไปแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของจินจินมาเป็นเวลานาน จินเฟิงน้องสาวของนายกำลังจะโตขึ้นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มคนที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้พี่เปียวตบไหล่ชิงเฟิงอย่างแรง จินเฟิงยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนใช่แล้ว แล้วเงินที่นายติดค้างจะจ่ายคืนเมื่อไหร่ สายตาที่ข่มขู่ของพี่เปียวจับจ้องไปที่จินเฟิงราวกับว่ากำลังค้นหาสิ่งที่มีค่าในตัวเขา พี่เปียวอย่าอย่าจินเฟิงรีบอ้อนวอนขอความเมตตาพี่เปียวดูน้องสาวฉันตอนนี้ได้รู้จักกับพี่หยางและคนอื่นๆแล้วไม่แปลกใจเลยที่อนาคตเธอจะไร้ขีดจำกัด ยังไงฉันก็เป็นพี่ชายแท้ๆของเธอเงินแค่นี้ก็ยังพอหาได้ ถ้าอย่างนั้นนายก็ควรทำอะไรสักอย่างนายดูนี่สิไม่เห็นจะมีชื่อเสียงอะไร แล้วพี่เปียวโทรศัพท์ที่คุณเอามาจากน้องสาวของฉันจะให้ฉันเอาไปคืนให้กับน้องสาวของฉันใช่ไหมจินเฟิงถามอย่างระมัดระวัง นายหมายความว่ายังไงเอาโทรศัพท์มือถือให้นายนายจะช่วยอะไรได้ พี่เปียวทำหน้าเหมือนกำลังจะตีคน พี่เปียวเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปคืนก็ดีแล้วถ้าจินจินไปฟ้องคนของพี่หยางแล้วบอกว่าพี่แย่งโทรศัพท์เธอไปลูกน้องของเปียวเกอร์พยายามเกลี้ยกล่อม พี่เปียวฟังแล้วดูว่าเหมือนจะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าพี่หยางจะฆ่าเขามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกใช่ไหม เอาละเอามือถือคืนนายเอาคืนไปเร็วๆนายต้องพูดให้ชัดเจน ฉันเป็นฝ่ายคืนโทรศัพท์ให้นายแถมฝากขอโทษน้องสาวนายอีกใช่ไหม โชคดีที่โทรศัพท์ของจินจินยังไม่ได้เอาไปขายที่ร้านมือสองวันนั้นถูกคนของพี่หยางทุบตีจนล้มตัวลงนอนหลายวันจึงไม่มีเวลาขาย ไม่อย่างนั้นตอนนี้คงคิดไม่ออกแล้ว รับทราบพี่เปียวพี่วางใจได้ฉันจะจัดการมันให้เรียบร้อย จินเฟิงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไปที่ประตูบ้านจินจิน ต้องการเข้าประตูไปในลานบ้านแต่ก็ดันถูกบอดี้การ์ดขวางไว้ จินเฟิงตะโกนเรียกจินจินที่ด้านนอกประตู จินจินที่กำลังช่วยเจียนอีหลิงอยู่ในห้องครัวได้ยินเสียงเดินออกมา นายจะทำอะไรอีกจินจินไม่กลัวจินเฟิงอีกแล้วครั้งนี้บอดี้การ์ดของเจียนอีหลิงรอบตัวเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ น้องสาวเธอเข้าใจผิดแล้วฉันมาเพื่อเอาโทรศัพท์ให้เธอ จินเฟิงถือโทรศัพท์ที่ชิงมาจากจินจินพลางยิ้ม ตอนที่ 1152 กระสอบทรายฝึกถูกส่งมาถึงหน้าประตู 2. คุณหนูจินนี่โทรศัพท์ของคุณหรือเปล่าบอดี้การ์ดที่ประตูถามจินจิน ใช่จินจินตอบ จากนั้นบอดี้การ์ดก็หยิบโทรศัพท์เช็ดด้วยผ้าเช็ดหน้าแล้วยื่นให้จินจิน จินจินไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเดิมทีมันเป็นของเธอแต่ไม่มีเหตุผลที่จะไม่รับ จินจินหยิบโทรศัพท์มือถือและกำลังจะจากไปจินเฟิงรีบเรียกเธอน้องสาวเธอจะให้พี่ชายของเธอเข้าไปนั่งข้างในหน่อยไหม จินจินสูดหายใจเข้าลึกๆใบหน้าของพี่ชายของเธอน่าจะหนากว่ากำแพงเมือง3 ฟุตกระมัง ทันใดนั้นผู้เฒ่าซุนก็เดินออกมาจากห้อง นั่นคนที่ประตูให้เขาเข้ามามีบางอย่างที่นี่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเขา ทันทีที่ผู้เฒ่าซุนเปิดปากพูดบอดี้การ์ดก็ปล่อยพวกเขาไปทันที เมื่อจินเฟิงเห็นสิ่งนี้ก็ดีใจและวิ่งเข้าไปอย่างมีความสุข ผู้เฒ่าซุนคุณก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ในฐานะชาวบ้านในหมู่บ้านจินหุยจินเฟิงก็รู้จักผู้เฒ่าซุนชายชราที่มีนิสัยแปลกๆซึ่งอาศัยอยู่ตามลำพัง ผู้เฒ่าซุนยื่นมือออกมาบีบร่างกายของจินเฟิงและพยักหน้าด้วยความพอใจเล็กน้อยก็ไม่เลวนะแข็งแรงมาก จินเฟิงไร้การศึกษาไร้ฝีมือชอบทะเลาะวิวาทกับผู้คนเวลาเป็นหนี้เขามักจะวิ่งหนีซึ่งทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถทำอะไรได้อีกยังไงก็ตามกล้ามเนื้อบนร่างกายของเขายังแข็งแรงอยู่ ผู้เฒ่าซุนคุณกำลังหาอะไร จินเฟิงไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร ผู้เฒ่าซุนไม่ตอบคำถามของจินเฟิงแต่กลับหันไปหาใจหวินเชิงในห้องแล้วพูดว่าฉันพบกระสอบทรายสำหรับเธอแล้วมาฝึกกันเถอะ กระสอบทราย มันคืออะไรนะ จินเฟิงสับสน ใจหวินเชิงออกมาแล้ว ในเวลาเพียงครึ่งเดือนเขาเดินได้ไม่ต่างจากคนปกติ การอาบน้ำสมุนไพรและการสอนกังฟูของผู้เฒ่าซุนรวมกับแผนการรักษาของเจียนอีหลิงส่งผลกระทบต่อร่างกายเขาอย่างมาก ใจหวินเชิงยกยิ้มมุมปากแววตาดูชั่วร้ายและหยอกล้อ นี่คือใจหวินเชิงที่อยู่ซีและคนอื่นๆคุ้นเคย จินเฟิงยังคงแซงทำเป็นหมดสภาพ ทันใดนั้นชายที่ชั่วร้ายตรงหน้าก็ยกเท้าขึ้นและเตะไปที่หน้าอกของเขา จินเฟิงถูกเหวี่ยงไปด้านหลังกลิ้งไปบนพื้นและกระแทกผนังด้านหลัง จินเฟิงรู้สึกว่าซี่โครงที่หน้าอกของตัวเองกำลังจะหักเขาเจ็บมากจนเขาไม่สามารถลุกจากพื้นขึ้นได้ เกิดอะไรขึ้นกับความแข็งแกร่งของเท้าของชายคนนี้ ทำไมถึงเตะเจ็บขนาดนี้ จินเฟิงต่อสู้มาตั้งแต่เด็กนี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกคนถีบจนลุกไม่ขึ้น เมื่อยูซีเห็นฉากนี้ก็ปรบมืออย่างตื่นเต้น นายท่านเชิงท่าได้ดีมาก ปรบมือให้การฟื้นตัวของใจหวินเชิงและยังปรบมือให้กับจินเฟิงผู้พ่ายแพ้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมายูซีได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับจินเฟิงและรู้ว่าชายคนนี้เป็นพี่ชายแท้ๆของจินจินแต่เขาไม่เคยทำอะไรดีเลยแม้แต่เรื่องเดียว ผู้เฒ่าซุนค่อนข้างพอใจไม่เลวไม่เลวแรงขานี้นับว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้ว จินเฟิงใช้เวลานานกว่าจะลุกขึ้นจากพื้นและมองทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างงุนงง ในเวลานี้ใจหวินเชิงมาหาเขาอีกครั้ง จินเฟิงดูหงุดหงิดนายต้องการอะไรทำไมนายถึงทุบตีคนอื่นตลอด น้องสาวเธอเกลี้ยกล่อมคนพวกนี้สิทำไมถึงพวกเขาถึงตีพี่ล่ะ ใจหวินเชิงไม่สนใจเขาเลย ดังนั้นเขาจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากจินจินทันทีน้องสาวจินจินไม่เพียงแต่ไม่สนใจเท่านั้นแถมยังดูอย่างเพลิดเพลินอีกด้วย เธอต้องการทุบตีจินเฟิงมานานแล้วแต่น่าเสียดายที่ตัวเธอเองนั้นมีความสามารถไม่พอ เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วในโรงพยาบาลในเมืองจินเฟิงต้องการพาเจียนอีหลิงออกไปเขาเตะเธอและด็อกเตอร์จังอย่างไม่มีความปราณี ตอนนี้หวังจะให้เธอช่วยเขาพูดกลัวว่าเขาไม่ได้ฝันไป ตอนที่ 1153 สาวน้อยเธออยากให้ผู้ชายของเธอเรียนรู้อย่างอื่นอีกไหม การขอความช่วยเหลือของจินเฟิงไม่ได้ผลและสิ่งที่รอเขาอยู่คือหมัดอันแข็งแรงของใจหวินเชิง จินเฟิงอยากจะหนีแต่ความเร็วของเขาไม่สามารถตามทันความเร็วใจหวินเชิงที่ฟื้นตัวแล้วได้เลย ใจหวินเชิงมาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วชกหมัดใส่เขาเต็มแรงหมัดนี้ชกเข้าที่ท้องน้อยของเขาอย่างแรง ใบหน้าของจินเฟิงบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ร่างของเขาล้มหงายหลังลงกับพื้นอย่างแรงและหมดสติไป จินเฟิงเพิ่งเข้าใจก่อนที่เขาจะหมดสติไปว่าที่ตัวเองถูกเรียกตัวมาก็เพื่อทดสอบความ แข็งแกร่ง ไม่เลวไม่เลวแรงหมัดก็ไม่ได้แย่ผู้เฒ่าซุนพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ต้องบอกว่าชายคนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีจริงๆปัญหาเรื่องหัวใจยังไม่หายดีแต่สภาพร่างกายกลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก ตอนนี้เขาค่อนข้างคาดหวังให้เด็กสาวตัวเล็กรักษาเขาคนนี้ให้หายขาด ชายชรารู้ว่าเด็กสาวตัวเล็กเป็นหมอที่เก่งกาจและได้คิดหาวิธีรักษาใจหวินเชิงได้แล้วความอยากรู้อยากเห็นของเขาก็ถูกกระตุ้นขึ้น เขาไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้แต่คนอื่นกลับรักษาให้หายขาดได้ถ้าเขาไม่สามารถรู้วิธีนั้นได้เกรงว่าเขาคงจะนอนไม่หลับแน่ ดังนั้นหลายวันมานี้ผู้เฒ่าซุนจึงมาที่นี่ทุกบ่ายนอกจากจะสอนวิชากังฟูให้ใจหวินเชิงแล้ว เขายังไปดูเจียนอีหลิงและพวกของเธอทำวิจัยอีกด้วย ยิ่งเขาดูมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสนใจเจียนอีหลิงมากขึ้นเท่านั้น คนเหล่านี้ไม่เพียงแค่ปลูกพืชสมุนไพรเท่านั้น ผู้เฒ่าซุนเงยหน้าถามเจียนอีหลิงอย่างภาคภูมิใจสาวน้อยเห็นไหนฉันไม่ได้โกหกเธอ เจียนอีหลิงพยักหน้าขอบคุณผู้เฒ่าสำหรับความช่วยเหลือจากเขาที่ช่วยจ่ายหวินเชิงนี่สาวน้อยเธออยากให้ผู้ชายของเธอเรียนรู้อย่างอื่นอีกไหม ผู้เฒ่าซุนถามเจียนอีหลิงราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ คุณจะสอนงั้นเหรอเจียนอีหลิงถามตรงๆได้ไม่เป็นไรถ้าเธออยากให้ฉันสอนผู้เฒ่าซุนคิดอยู่สักพักด้วยสีหน้าที่คาดเดาไม่ได้แต่ฉันไม่เคยสอนใครโดยเปล่าประโยชน์เธอต้องแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับฉัน ถ้าเธอสนใจที่จะแลกงั้นฉันก็ว่าจะสั่งสอนเขาเพิ่มอีกสักนิดฉันก็พอรู้วิชาอีกมากมาย เจียนหยุนโม่ช่วยเจียนอีหลิงตอบว่าน้องสาวของผมมียาใหม่ๆที่ยังไม่ถูกปล่อยออกมามากมายและยังมีพืชชนิดใหม่รวมทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่โลกภายนอกไม่มีหรือแม้แต่พันธุ์ พืชชนิดใหม่ที่ถูกดัดแปลง ผู้เฒ่าซุนยิ่งฟังก็ยิ่งตื่นเต้นแต่ไม่นานก็เก็บซ่อนสายตาที่คาดหวังของตัวเองอย่างรวดเร็วที่พูดมาก็น่าสนใจอยู่ถ้างั้นเธอเอาของพวกนี้มาให้ฉันดูทั้งหมด ฉันจะสอนกังฟูง่ายๆให้ผู้ชายคนนั้นอีกหน่อยละกัน ตกลงเจียนอี้หลิงตอบตกลง สาวน้อยที่ฉันพูดคือฉันต้องการของพวกนี้เธอต้องเอามันมาฉันจะไม่ออกไปจากหมู่บ้านจินสุยนี้หรอกนะ ไม่มีปัญหาเจียนอี้หลิงตอบ เธอว่าไงนะแล้วคนพวกนี้ไม่มีความเห็นอะไรเลยงั้นเหรอผู้เฒ่าซุนชี้ไปที่เจียนหยุนโม่หลิวถึงและกลุ่มหลี่จัวเจีย ไม่ งั้นก็ตกลงตามนี้ ผู้เฒ่าซุนหันไปหาจ่ายหวินเชิงนายโชคดีมากที่มีภรรยาที่ช่วยเหลือนายแบบนี้ จ่ายหวินเชิงยกยิ้มมุมปากดวงตาฉายแววภาคภูมิใจอย่าอิจฉาไปเลย โอ้นายยังอ่อนหัดนะชายชราสั้นมองจ่ายหวินเชิงอย่างดูถูก เขาไม่ยอมรับเด็ดขาดถึงแม้ว่าเขาเองก็อดชื่นชมในความสามารถและศักยภาพของผู้ชายคนนี้ไม่ได้ ตอนที่ 1154 คราวนี้มาดูกันว่าใครจะแน่กว่ากัน เมื่อจินเฟิงตื่นขึ้นมาบาดแผลบนร่างกายเขาก็ได้รับการรักษาแล้ว แต่ความเจ็บปวดที่ยังอยู่ไม่น้อยเลย เขากำลังจะลุกขึ้นแต่เห็นชายแปลกหน้ายืนมองเขาด้วยรอยยิ้ม ผู้ชายดูอายุประมาณ40กว่าๆรูปร่างสูงเพรียวสมส่วนดูเป็นผู้ใหญ่ แต่รอยยิ้มของชายหนุ่มดูชั่วร้ายและแปลกประหลาด คุณคือใครจินเฟิงมองไปที่ชายคนนั้นไม่รู้ว่าทำไมรอยยิ้มของชายคนนั้นทำให้หลังเขาเย็นวาบ ฉันแซ่มู่นับจากวันนี้เป็นต้นไปจะเป็นเจ้านายของแกชายคนนั้นไม่ได้ถามถึงความต้องการของจินเฟิงและประกาศทันทีก่อน เจ้านายอะไรไม่ออกไปถามหล่ะว่าจินเฟิงคือใครอย่ามาพูดจามั่วๆว่าแกเป็นเจ้านายผมตั้งแต่จินเฟิงออกมาทำงานอย่างจริงจังเขาติดตามลูกพี่มาตลอดและไม่เคยติดต่อเจ้านายมา จริงเหรอชายคนนั้นยิ้มอย่างชั่วร้ายเขากระดิกนิ้วชายที่มีผิวคล้ำหลายคนสูงประมาณ190 เซนติเมตรปรากฏตัวอยู่ด้านหลังจินเฟิง จินเฟิงมองไปรอบๆสิ่งนี้ทำให้จินเฟิงกดดันอย่างมาก แม้ว่าจินเฟิงเป็นพวกอันธพาลสามารถสู้กับคนธรรมดาได้แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนระดับนี้มีเพียงแค่ต้องยอมแพ้เท่านั้น มู่มิสเตอร์มู่มีอะไรก็พูดกันดีๆจินเฟิงใช่ไหมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกจะต้องคอยจับตาดูคนสองคนที่อาศัยอยู่ในบ้านน้องสาวแกให้ฉัน คุณกำลังพูดถึงใคร ตอนนี้มีคนอาศัยอยู่ที่บ้านจินจินอยู่หลายคน คนที่เล่นงานแกวันนี้และเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆเขาแกเพียงแค่รายงานกิจวัตรประจำวันของพวกเขากับฉันทุกวันส่วนค่าตอบแทนจากฉันนี่ที่แกเป็นอยู่ตอนนี้ ฉันจะใช้ให้แกทั้งหมด แค่รายงานสิ่งที่พวกเขาทำทุกวันให้คุณแล้วถ้าพวกเขาอยู่ในห้องแล้วไม่ออกมาล่ะ ถ้าไม่ออกมาก็รายงานว่าพวกเขาอยู่ในห้องทั้งวันเข้าใจไหมหากนายมีวิธีที่จะได้ยินสิ่งที่พวกเขาทำในบ้านและรายงานรายละเอียดมาฉันจะให้รางวัลพิเศษกับนาย ถ้าข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์ฉันจะให้นาย10,000 หยวน คุณพูดจริงหรือ จะมีเรื่องอะไรดีไปกว่านี้อีกไหม ชายคนนั้นโยนธนบัตรหนาๆกองหนึ่งไปตรงหน้าจินเฟิงแกคิดว่าฉันจะมีอารมณ์มาล้อเล่นเรื่องไร้สาระกับแกงั้นเหรอ จินเฟิงรีบหยิบเงินขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ความหนานี้ไม่ต้องพูดถึงไม่30,000ก็50,000หยวน บอสตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณคือบอสของผม จินเฟิงตื่นเต้นมาก ถ้ามีน้ำนมคือแม่ให้เงินก็คือพ่อ ถ้าโดนจับได้ แกจะพูดว่าไง ถ้ารู้ก็บอกไปว่าผมต้องการมาหาน้องสาวของผมเพื่อของเงินจินเฟิงยังฉลาดอยู่นิดหน่อยเขารู้ว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าไม่ต้องการที่จะเปิดเผย งั้นก็ไปทำธุระเถอะ ไดไดไดจินเฟิงวิ่งออกไปพร้อมกับเงิน ชายวัยกลางคนในห้องยิ้มอย่างชั่วร้าย จินเฟิงเป็นเพียงนักเลงการใช้จินเฟิงเพื่อสอดแนมใจหวินเช่งและเจียนอีหลิงข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่มีใครสังเกตเห็น ส่วนเรื่องที่เขาสามารถสืบหาได้นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวของเขาเอง ใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงจะต้องไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ด้วย รูปถ่ายในมือของชายคนนั้นเป็นภาพของใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงเมื่อตอนที่พวกเขาเข้าร่วมในรายการเรียลลิตี้โชว์ เมื่อมองดูคนสองคนในรูปรอยยิ้มของผู้ชายก็กว้างขึ้น พวกเขากำลังจะได้พบกันอีกครั้ง ชายคนนั้นจุดบุหรี่และเอากันบุหรี่ที่ไม่อยู่จิ้มลงบนรูปของเจียนอีหลิงและเผาหัวเจียนอีหลิงงอในภาพ เจียนอีหลิงคราวนี้มาดูกันว่าใครจะแน่กว่ากัน ตอนที่ 1155 นายท่านอยากทำแบบนี้มานานแล้ว ในวันต่อๆไปจ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงยิ่งยุ่งมากขึ้นไปอีก จ่ายหวินเชิงเรียนรู้จากผู้เฒ่าซุนขณะที่เจียนอีหลิงกำลังยุ่งอยู่กับการรักษาใจหวินเชิง สภาพร่างกายจิตใจของใจหวินเชิงเปลี่ยนไปอย่างมากจากครั้งแรกที่ได้พบกันไม่เพียงแต่ร่างกายจะแข็งแรงขึ้นผิวพรรณของเขาก็ดีขึ้น กล้ามเนื้อบนร่างกายค่อยๆกลับมาและมีพลังมากขึ้นด้วย เขาตื่นนอนตอน6 โมงเช้าเพื่อฝึกกับผู้เฒ่าซุนในตอนเย็นเขายังต้องให้เจียนอีหลิงและเจียนหยุนโม่ตรวจสอบร่างกายเพื่อรักษาเขา ในตอนกลางคืนเจียนอีหลิงเหนื่อยมากพอหัวแตะถึงหมอนก็พลอยหลับไปแต่เขายังมีเรี่ยวแรงเต็มที่ เมื่อสภาพร่างกายและจิตใจดีขึ้นเขาก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป เจียนอีหลิงนอนอยู่ข้างๆเขาเขาจับมือเธอสักพักก็ลูบใบหน้าของเธอ และยังดึงเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขนแล้วถึงจะนอน เห็นได้ชัดว่าแต่ก่อนเขาเคยรักษาระยะห่างจากเจียนอีหลิง ต่อให้เป็นเมื่อ2 ปีก่อนเขาก็ไม่ทำอะไรแบบนี้ เจียนอีหลิงง่วงนอนพึมพำว่านายไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน จ่ายหวินเชิงยกยิ้มมุปากกระซิบข้างหูเจียนอีหลิงว่านายท่านอยากทำแบบนี้มานานแล้วความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างเมื่อก่อนและตอนนี้สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ความเคร่งครัดดั้งเดิมไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว เบาๆจะนอนเหนื่อย เจียนอีหลิงหลับตาลงสติสัมปชัญญะครึ่งหนึ่งผล็อยหลับไปแล้วเฉพาะเมื่อจ่ายหวินเชิงยุ่งเคียงเคียงขายค้างเธอเท่านั้นเธอจะลดความระมัดระวังลงและปล่อยให้ตัวเธอผ่อนคลาย พักผ่อนให้เพียงพอจ่ายหวินเชิงจูบลงบนหน้าผากขาวเนียนของเจียนอีหลิง เรื่องเล็กน้อยรอจนกว่านายท่านหายดีอย่าหวังว่าเธอจะสบายขนาดนี้ ประโยคต่อมาเจียนอีหลิงไม่ได้ยินแล้ว ใจหวินเชิงมองดูเจียนอีหลิงมุมปากของเขาโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มและผล็อยหลับไป รอมาครึ่งเดือนแล้วคนในตระกูลเจียนต่างก็รอไม่ไหวแล้ว ตระกูลเจียนน่าจะมารอที่นี่นานแล้ว แน่นอนว่าท่านผู้เฒ่าจ่ายและนายท่านรองจ่ายไม่เพียงแต่เกลี้ยกล่อมให้ตระกูลเจียนอย่าไปพวกเขาเองก็ต้องอดทนต่อการไม่ติดตามพวกเขาไป เพื่อให้จ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น หากทั้งสองตระกูลแห่กันไปสองคนนั้นคงยุ่งอยู่กับการพูดคุยเรื่องเก่าๆกับพวกคนแก่อย่างเขาแล้วก็จะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก่อนเพื่อซ่อมแซมบาดแผลที่ทำให้พวกเขาได้รับในช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้หมู่บ้านจินซุนซุยได้ส่งข่าวกลับมาว่าร่างกายของใจหวินเชิงไม่เพียงแต่กลับสู่สภาพเมื่อ2 ปีก่อนแต่ปัญหาหัวใจก็สามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกัน และเจียนอีหลิงก็ปกติดีทุกอย่าง ยังบอกอีกว่าคู่หนุ่มสาวกำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีในตอนนี้ คราวนี้ทั้งตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนต่างก็นั่งไม่ติดแล้ว ป๋า ป้า เด็กน้อยได้ยินครอบครัวพูดถึงป้าคนสวยของเขาและเขารู้ว่ากำลังจะได้ไปหาป้าคนสวยของเขาเขาโบกมือเล็กๆอ้วนๆอย่างตื่นเต้นและตะโกนว่า ป๋า หลัวซิ่วเอินกังวลพอๆกับลูกชายเธอไม่ฉันรอไม่ไหวแล้วไปที่หมู่บ้านทางตะวันตกเฉียงใต้เดี๋ยวนี้ฉันจะไปหาลูกคนโตของฉัน หลัวซิ่วเอินอารมณ์ร้อนที่เธอทนได้ครึ่งเดือนเป็นเพราะเจียนอยู่หมิน ถ้าไม่ได้เจียนอยู่หมินเกลี้ยกล่อมต่อให้มีกี่คนก็คงขวางเธอไม่ไหวแน่ พูดจบหลัวซิ่วเอินก็อุ้มลูกชายจะเดินออกไป เจียนอยู่หมินทนไม่ไหวแล้วไล่ตามเมียและลูกไปทันที ย่าเจียนตบต้นขา ฉันไปด้วย ปูเจียนถอนหายใจอย่างจนปัญญา ทำอะไรกันไม่ใช่ว่าพูดไปแล้วเหรือว่าเดี๋ยวเสี่ยวหลิงกับอาเฉิงก็กลับมาเมืองหลวงแล้วรอให้พวกเขากลับมาที่นี่เองไม่ดีกว่าหรือไง สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้